อยากสวยกว่านั้นแต่เดียว
โอเคก็กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผม Street Real Car วันนี้ผมก็จะไปหัดรถนะครับผมเป็นเจ้า Cefiro นะ สวัสดีครับเห็นปะเห็นเห็นปะโอเคไป วันนี้เราจะออกเดินทางกันจากนครศรีธรรมราชไปชะอวดนะเป็นจังหวัดเดียวกันแต่ก็ห่างกันกิโลได้ไหมเบล
สิบเจ็ดสิบได้มั้งประมาณนั้นไม่แน่ใจนะ
เออ แล้วก็ออกเดินทางเลยนี่ก็เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงนะ ก็ไม่รู้ตำรวจจะจับไหมนะครับผมยังไม่ใส่กันชนเลย ไปชนหมามา
โกเลยอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเราไปเจอกัน ก็ขับรถไปชะอวดกัน โอเคเดี๋ยวผมขอเดินทางไปชะอวดก่อนนะผมเดี๋ยวไปเจอกัน กราบสวัสดีผมวันนี้ก็มาถึงกันแล้วผมกับที่อู่พี่บีนะวันนี้ผมก็จะตั้งใจมาซ้อมรถเพราะว่าวันที่สิบสองนี้ผมแข่งจิมแล้วผมก็ไม่ได้จับรถคันนี้เลยนะก็ไม่เคยได้จับเลยจับแค่วันนั้นวันเดียวแล้วก็ปั๊มพังซะก่อนก็วันนี้ผมก็จะมาซ้อมผมก็จะพาไปดูกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้โหจบแล้ว อุ้ยพังด้วยโอ้ไม่ต้องแล้ว
เรียบร้อยเดินตีนเปล่า
เชียร์เลย ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็วันนี้ผมมีเกมแนะนำนะครับผมเป็นเกม Crazy Bomber นะครับผมจากค่าย Space Gaming เกมนี้คือมาแรงมากในช่วงนี้นะเกมนี้เล่นง่ายแต่จริงแล้วก็เล่นเพลินมากด้วยเว็บนี้ยังมีเกมต่างๆมากมายนะกับเว็บ บี เค แปด New นะทุกคนลองไป add ไลน์ดูนะครับผมแอดมินเขาตอบไวมาก add ไปแล้วก็บอกว่าอยากเล่นเกม Bomberman เขาก็จะส่งลิงก์มาให้นะเออก็เนี่ยมันแค่ล้อลูกระเบิดอย่างเงี้ย คือมันเป็นโบนัสแตกง่ายมากเลยนะเห็นไหมได้ point แล้วก็เอาไปแลกนะครับผมในไลน์นั้นได้เลยก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ก็อย่าลืม add ไปที่ บี เค แปด New นะอย่าลืมมี at นำหน้าด้วยนะถ้าบอกว่ามาจากช่องผมก็จะได้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีด้วยนะรีบไปบอกแอดมินให้ทันนะไว้เจอกัน จบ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 ตีนเปล่าเลย ไปไม่เยอะแล้วมั้ง
สวยมาก
ตั้งไว้นะเอาเราไม่ได้แก้อะไรเลยแก้แค่อ่อนนี่นะต้นม้วนอะไรอยู่
สุด
ต้นโคตรเยอะนะ เดี๋ยวนะ มาจริงตา
นี่ เจ้าคันนี้ก็ยัง run-in ยังไม่เสร็จนะ กะว่าจะพาไปแซสซะหน่อย มามามา ดูของผมดีกว่า
มีคนเซียนมีคนเซียน
โอ้ยอย่างแซดเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ผมพาไปดริฟนะอย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปซ้อมกันข้างหลังนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันข้างหลังครับ
ได้ได้ได้ เบรกเบรก เบรกเบรกอันนี้ได้แล้ว
เฮ้
รกเบรกจ่ายเบรกตีนเลย
เบรกมือไม่กิน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อย่าร้องหมดเลยก็ได้ อย่าเบรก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 ไปเลยอย่าอย่าปล่อยมันนั่นตะเที่ยว อย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าอย่าปล่อยมันนั่นตะเที่ยว
โอ้ย โคตรแรง แรงนัก
น้ำบ่น้ำไปเลย
น่าไม่น่าจะดีว่าเราล่างกัน โคตรแรงมากทุกคนแรงจริง พอเกียร์ซ่องมาดูมันพลลองเติมเรื่อยๆว่าเลย
โอ้มาผมมาเลยแก้แก้โน่แก้
แค่ไงมั้ย อ่า เหงื่อแตกเลยทุกคน อ่า เออเดี๋ยวให้พี่บีขับนะ ไอ้มึงมันแรงเกิน
ตั้งลายเลยยาก ต่อไปการ รอ รอลุดแล้ว
ฮะ
รอลุด
รอรุด
ต่อต่อ
อ๋อเอาตกใจไม่ได้ว่ารอรุด
บอกบอก
อ่า โอ้ กระท่อหลุดนะผมไม่ไม่ใช่ล้อหลุดนะ
เล็กก้าเดี๋ยวก่อนโหลดมันเดี๋ยว
เมื่อกี้เมมกล้องใหญ่เต็มนะครับ ก็ ตอนแรกก็ได้ถ่ายผิดเหมือนกัน เป็น timelapse นะ เมื่อกี้ ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นนะ โอเค โหโคตรเสียดายเลยเมื่อกี้เนาะ โอ้ผมยังเสียดายเมื่อกี้เลยครับผมตอนที่ว่าขับกับเบลอะ คือผมกดกล้องผิดเป็น timelapse นะแล้วก็คือกล้องใหญ่เมมเต็มด้วย คือเมื่อกี้มันมากเลยแต่เดี๋ยวผมเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออกสองดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ออกสองดีกว่า โอ้เบรกมือไม่กินเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เก็ตมือครับ